ลมพัดเย็นสบายครับ ลมพัดเย็นสบาย เดี๋ยวมาชมแปลงหญ้าแพงโกล่ากันครับ ว่าเขามีความงาม มีความโดดเด่น แบบไหนยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกัน ครับที่ท่านเห็นนี่เป็นหญ้าแพงโกล่าที่เพิ่งตัดไปหนึ่งรอบครับของปีนี้ ตัดไปหนึ่งรอบ อีกประมาณสักตอนนี้ก็ตัดได้อีกครับ ถ้าเราจะตัด ครับเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่า ของคอกไม้สักฟาร์มที่บุรีรัมย์ ก็ปลูกเอาไว้จุดนี้ประมาณสิบไร่ด้วยกันครับ ประมาณสิบไร่ด้วยกัน ปีหนึ่งก็ตัดได้ประมาณ สี่ห้ารอบครับ ปีหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นหญ้าที่บอกได้เลยครับว่า วัวกินดีครับวัวกินดีโปรตีนสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้วัวเรามีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์ ซึ่งนอกจากเราจะตัดไปเลี้ยงวัวครับ หญ้าแพงโกล่าเราสามารถที่จะขายเป็นท่อนพันธุ์ ครับกิโลนึงก็ ห้าหก บาท หรือแม้แต่ขายให้เกษตรกรด้วยกันครับเอาไปเลี้ยงวัวสร้างรายได้ ไม่ใช่เฉพาะเราไปเลี้ยงวัวอย่างเดียวเราสามารถที่จะขายสร้างรายได้ได้อีก มาดูจุดเด่นของหญ้าแพงโกล่ากันครับ นอกจากจะสร้างเขาเรียกว่าบรรยากาศสร้างวิวที่สวยให้กับคอกให้กับฟาร์มของเราเหมือนที่ท่านเห็นครับ มองดูแล้วมีความสุข มองแล้วมีความสดชื่นครับการอยู่กับแปลงหญ้าของเราได้เลี้ยงวัว จุดเด่นของหญ้าแพงโกล่าเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับว่าเขามีจุดเด่นยังไงนอกจากโปรตีนสูงวัวกินดี ขายได้ด้วย หญ้าแพงโกล่าสามารถที่จะปลูกครับในพื้นที่ ชื้นแฉะก็ปลูกได้ครับชื้นแฉะที่ดอนก็ปลูกดี ที่สำคัญครับ เขาสามารถที่จะคลุมหญ้าอื่นได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดเด่นของหญ้าแพงโกล่าเขาจะแตกยอดแผ่กิ่งก้านสาขาเห็นไหมครับเขาจะมีส่วนที่ แตก แตกปูไปตามพื้น แทงรากแตกยอด คลุมพื้นที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปีที่สามที่สี่เนี่ย แทบจะไม่มีหญ้าปนเลย ซึ่งปีแรกเราจะเหนื่อยหน่อยครับ ปีแรกหลังจากที่เราปลูกเสร็จจะต้องขยัน ลงทุนลงแรงนิดนึงครับในการตัดหญ้าปน หญ้าที่เราไม่ต้องการในแปลงหญ้าของเรา โดยเฉพาะไมยราบครับไมยราบเราจะต้องขุด ถอนรากออกครับ ส่วนหญ้าอื่นไม่ต้องวิตกกังวลเราตัดประมาณสัก รอบสองรอบหญ้าแพงโกล่าเขาจะคลุมเองนี่คือจุดเด่นของเขา ถ้าเราปลูก เราดูแลตัดแต่งเข้าปีที่สองที่สามเนี่ยถือว่าเป็นมรดกตกทอดได้เลยครับ ตัดให้วัวกินตัดขายได้ชั่วลูกชั่วหลานเลย หรือแม้แต่เราตัดอัดก้อนก็ได้ครับ ถ้าเรามีหญ้าแพงโกล่าเยอะเราตัดตากแห้งอัดเป็นก้อนเอาไว้กินครับเอาให้วัวเรากินหรือขายก็ได้ นี่ก็คือเป็นจุดเด่น เป็นข้อดีของหญ้าแพงโกล่า ที่อยากจะแนะนำให้เกษตรกรครับ ให้เพื่อนๆเอาไปปลูกครับลองดูครับลองดู ปลูกหญ้าแพงโกล่า ครับสร้างสีสันให้กับ ฟาร์มให้กับคอกวัวของเรา ครับเป็นอากาศเย็นๆครับ <laughs> เป็นความสุขของเกษตรกร ความสุขของคนเลี้ยงวัวครับ การได้ชมได้อยู่กับแปลงหญ้า ครับมีสิ่งดีๆก็มาเล่าสู่กันฟังครับ ฝนเริ่มลงครับช่วงนี้เมื่อวานก็ตก ฝนเริ่มลงก็เป็นโอกาสดีของเกษตรกรเราครับ เริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูก ครับที่ดอนเราก็ปลูกหญ้าเลี้ยงวัวครับ เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวมีสิ่งดีๆก็มาเล่าสู่กันฟัง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สร้างความสุขเติมพลังไปด้วยกันครับ เดินไปด้วยกัน เกษตรกรผู้เลี้ยงวัว